สวัสดีครับกับฟิล์ม Roblox อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เราจะมาเล่น bee swarm ถือว่าเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็ครบ5ตัวแล้ว ก็คือ เดี๋ยว5คูณ 1 5 1 5 5 2 15 3 15นี่แหละ เราถึง15แล้ว เย้ เราจะไปกัน เห็นไหมเราถึง15แล้ว โอเค ไปตรงนี้ นี่ไงเราถึง15แล้ว อย่าพึ่งดิ นี่เราเอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยหมาป่า สู้เร็ว ตัวอะไรกูไม่รู้ ไอ อย่าไปสนใจด้วยพึ่ง อันนี้เถอะ แล้วบอกว่าอย่าไปสนใจไงพึ่ง โอ้ตายเลย หนีเลย หนีเร็ว เร็ว หนี บอกว่าอย่าไปสนใจพึ่ง โอ้ตายแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ต้องสนใจ โห ดูมัน ดูมัน โอเค อะไรเหรอเนี่ย เอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย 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 กึ่ง กึ่ง ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจ มาดิ มานี่ก่อน มานี่ก่อนพึ่ง ไม่ต้องสนใจ โอเค ไม่ต้องสนใจหรอก โอ้โห แค่นี้ก็เกือบตายแล้ว ตื้อ ทำไมอันนั้นวะ โอเค เราไปฆ่าตั๊กแตนก่อน ตั๊กแตนคงจะมาแล้วมั้ง นี่ไง มาแล้ว เร็ว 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 เดี๋ยวนี้เลย จะได้ไหม เย่ อ่ะตรงนี้อันนี้ นี่คือเกม Bee Swarm นะ คือเกมที่ว่า เฮ้ยผมไม่เก่ง โอ้ตาย โอ้ นะ จึ๊ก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  เอาไปเลย โอ้ขอบคุณครับใช่เยอะมากเลย เอ๊ะ คุณวิทยาศาสตร์ที่โกง เสีย เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เอาใครเนี่ย แต่ว่าขอก่อน ขอแป๊บหนึ่ง ขอแป๊บนึงนะ นี่แหละ ไปพึ่ง จำกัดจำกัด จำกัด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  เออตรงนี้ เร็ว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  เร็วเร็วจุดตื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 ด ตืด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  ตืด ตืดตืด เร็ว นี่ นี่อะไร ตามตรงไหนโอเค เฮ้ยพึ่งมาแล้วพึ่งมา อยู่ตรงไหนอะ พาพึ่งจงเอ๋ยจงออกไปหน่อยพาพึ่ง พาพึ่งมีเหรอ แป๊บหนึ่งครับ พาพึ่งอยู่ไหนอะ พาพึ่ง เอาไปยัง โห เร็ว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  มีมันรำคาญมากเลยนะ เร็วเร็วเร็ว มีไม่ให้เลย โอเคเดี๋ยว เราเพิ่งมีประโยชน์นะโอเค เจ็ด ได้มูล ได้คนเดียวเลยนะ คนที่อยากเอาก็อยากได้ เร็ว มันต้องเก็บเกี่ยว มาโถ เออปล่อยให้มันเก็บเกี่ยวไปเถอะ โห ได้เยอะเลยเนี่ย โห ทั้งเจ๊อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เร็วตามไปตามไป ตามไปต้องตามไปให้ได้ เรากลับ เราจะเอ๊ะ มาตรงนี้เหรอ ไม่เราต้องจำกัดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเอาให้มันเลเวลเยอะก่อน โอเค ผมไม่แต่เลเวลสูงน่ะ ดีนะมีคนเลเวลต่ำ ขอดูหน่อยดิ เอ้ยเอา เอา เอา อาจารย์นำแล้วเออ โอ้กี่ตัวละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัว ฮะ เดินทำอะไรของนายเนี่ย ฮะ เร็ว เร็วมากเลยนะ จุ๊บ นี้ทำให้ พื้นที่ได้เพิ่ม 5% แล้วก็ โอเคเช้าแล้ว เอาขึ้นไปแล้ว อิว อิวไปเลย ไปเลย โอ้ ตัวผู้ปีศาจมา เอาจริงแล้ว เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย เอาขอฝน ฝนจ้ะเอาฝน ฝนตก ฝนขอเอาหน่อย ขอหน่อยฝน ขอบคุณฟ้าฝน เอ้ยฝนฝนฝน ฝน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  ตามฝนไปเลย โอเคเอาเถอะ ขอเถอะเนอะ เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว เจ็ดไปแล้ว เก้าแล้ว โหเร็วมากเลย โห เร็วยังจะไปอีก โห10แล้วโอ้โห พระเจ้า โห10แล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้เป็นสีชมพูทั้งสิ่งทุกอย่างเนี่ย โหเร็วมาก ก็ อ๋อ คงเสร็จน่าดูคงเสร็จไวน่าดูเลย โอเค เราพึ่ง จะดอกไหม โอเค หนึ่งอันนึงละ โหพระเจ้า โหพระเจ้าช่วยก้อนด้วย เจ้าคนเยอะเลยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ไม่ใช่ดอกเอ็ด โห ดู ดู เร็วมาก โหเร็ว โห เร็วมากเลย โหพระเจ้า เร็ว โห เร็ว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  จุบ โห ดูดิ เอา จิงกระเบลเข้ามาเลย โอเค เขาพูดน้อยนะ จริงอะไรเนี่ย ติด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  อ้าวสวัสดี ไม่เจอกันนานเลยนะ เดี๋ยวเจอกันนาน เฮ้ยเริ่มอัพเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอเติมเธอขอเติมผึ้งหน่อยดิ ผึ้งจ๋าจะเอาอะไรดีจ๋า จ๋ากัน มีอะไรเอาเลยไหมเอาไหมอ่ะ นี่เหรอ ได้เยอะมาก ก็14 อัน <laughs> เปลี่ยนอะไร ให้เปลี่ยนน้องอะไรดี นั่นแหละไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง เอ๊ะ นี่กันนะ นี่ เอาไหนโอ้ย เอาไหนดีนะ เอา อันนี้ตัวซ้ำอ่ะ อย่าพึ่ง เฮ้ย โหดู นี่ตัวซ้ำอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่ก็ยังดี เมื่อกี้ให้ เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้ นะขอลองหน่อยดิ พึ่งมาทดสอบ เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ในเกมมันคืออะไรนะ มันคือทำให้ผึ้งนั้นโจมตีได้ 1.5 คูณ 1.5 ภายใน 30 วินาที โอเค น่าสนใจแต่ว่าเราไม่ต้องการ เพราะว่าเราจะอยากได้นี้มากเลย เอา จะเดินไปดู เราไปดูนะ แล้วผึ้งเราจะโชว์ให้ทุกคนดู โอ เคเสร็จแล้ว เนี่ยนั่นแหละ ไอ้ เนี่ยนี่แหละ อยากได้ แล้วอยากได้มากเลยอ่ะ แต่ว่า ต้องการ250ใช่ ฉะนั้นเอานี้ด้วยกันนะ ดีกว่า เอานี้แล้วกันหรือว่าต้องเอาก็ได้นะหรือว่าก็แบบ ถึงเขาแบบมีใคร มีเยอะ หรือว่าเขาก็แบบถ้าเราได้ถ้าคนได้นี้มาแล้วก็เอาอะไรก็ได้เลยอย่างเงี้ย โอเค อย่าเก็บเกี่ยวนะ โอเค ไปไปไป เร็วเฮ้ยเฮ้ย ลูกโป่ง สวัสดีครับ โอ้ ดีมาก ตอนนี้ แล้วมันจะได้ที่มา ก็เหลือ17 17แล้วมันจะได้ไดมอนด์ต้องเหลือ17เย่ เย่ 1,000ไม่มีปัญหา โอเคเอาไว้คิดว่าก็มาเฉยเลย เนี่ย โหเยอะเลยนะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเพิ่งเต็มนะ อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่ง ไปเดี๋ยว ขออะไรให้มันเยอะๆหน่อย ตอนนี้เราเยอะด้วยนี่ เสียงใครเนี่ย เสียงใครมาร้องเพลง โอเค ไปที่ช็อปเฮ้ย ขอแป๊บนึง ขอแป๊บนึง ถ้าแบบ อันนี้คือเคยดู นี่เคยเล่น ในตอนเก่า ถ้ามันขึ้นสีแดงแล้วค่ะ แล้วเราเข้าไป ก็จะตาย ทันที ซึ่งว่าอันตรายนะ แล้วเอาให้ครบก่อน ถึงจะเข้าได้ จบ อันนี้คือ อยากลองขึ้นไปตรงเนี้ย เป็นยังไง พี่ไม่ต้องเก็บ มันต้อง เฮ้ย ไม่ต้องเหรอ ต้อง เอ้า ลืมคุยหมีขาวเลย ไม่ใช่หมีแบร์นะ ฉันคือ เอา นี่ดี ฉันจำสกี แต่มันจะยากเลยนะ ถ้าจะ โอเค เอา เฮ้ย เอาเฉยเลย จะยากเลยนะ โอเค เฮ้ย คุณหิวยัง หิวแล้ว หิวก็ จะได้ต้องเอารับ จะได้เมื่อกี้ก็เลยได้รับ แต่ โอเค โอเค ใช่ แต่ว่าจะยาก แต่ว่ามันจะยากนะ ดู ยากชัดเจน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องการเพียง25ตัว เราไม่มี เฮ้ย เราโกงได้ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่เราจะกลายเป็นเด็กโซเดียใช่ไหมเนี่ย ขอลองเข้าหน่อยดิ มัน เป็นยังไงนะ ตึ๊ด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 นั่นน่ะ ลอง เดี๋ยวอย่าไปเข้าสำรวจหมาป่านะ ต้องรีบเลย เดี๋ยวเห็นไหม จะมีหมาป่า โหดมากเลยนะ ดูเลเวล 7 พึ่งก็ยังอ่อนแอเลย อย่าทึ่งตามนานนะลูก กลับไปได้ กลับไปแล้วจะสู้ทำไมเดี๋ยวพึ่ง โอเค เล่นปลากั่ว เอา ไม่ได้ พอต้องมี พอ มันต้องมีปีก โอเค นี่แล้วก็อะไรกันเนี่ย โอเค จึ๊บ อ่ะ เย้ ได้แค่ตัว นี่คือเล่นเกมเหรอ ไม่อะ ซื้อก่อนจ้ะ 300,000 โอเค ซึ่งว่าเราจะใช้นี้ไม่ได้ เอาให้เต็มก่อน อ่ะ จบแล้ว เย้ อ่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือนะครับ แล้วก็บ๊ายบาย บาย สวัสดีครับ